สวัสดีครับ OMODA and JAECOO สาขารังสิตนะครับ มาพบกับเซลล์ปิงนะครับ ที่ OMODA and JAECOO สาขารังสิตนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทดลองขับ หรืออยากรู้รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ก็ให้โทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ เซลล์ปิงครับ ยินดีให้บริการนะครับ ยินดีแนะนำนะครับ วันนี้นะครับเซลล์ปิงจะมาตอบคำถามคอมเมนต์ใน YouTube นะครับสำหรับพี่พี่ชายนะครับ พี่ชายถามว่าเอ่อขายรถอย่างเดียวไม่ไม่ดูแลลูกค้าหลังการขายเหรอครับอ่าเซลล์ปิงขออนุญาตตอบนะครับพอดีว่าเซลล์ปิงทำคลิปลงเป็นข้อมูลเบื้องต้นครับ ให้กับลูกค้านะครับ ได้รับชมได้รู้เกี่ยวกับว่ารุ่นนี้มีอะไรบ้างสีอะไรบ้าง ส่วนการบริการนะครับ จะมีถ้าเกิดว่าลูกค้าที่เขาซื้อรถกับเซลล์ปิงครับ เขาจะรู้ครับว่าเซลล์ปิงจะแนะนำว่าถ้าเกิดในกรณีที่ซื้อรถแล้วมีปัญหา ลูกค้าต้องติดต่อทางไหนบ้างและที่ไหนบ้าง ถึงจะได้ไวนะครับ ถ้าเซลล์ปิงขายลูกค้าแล้วเซลล์ปิงจะแนะนำให้ทุกคนครับ ส่วนพี่ผู้ชายถ้าเกิดว่าซื้อแล้วมีปัญหาเซลล์ปิงแนะนำว่าพี่ผู้ชาย save เบอร์นี้ไว้นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แล้วก็ แปด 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 นะครับ เบอร์นี้นะครับจะเป็นเบอร์ของ call center บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในกรณีที่ลูกค้านะครับ ซื้อรถ OMODA and JAECOO ไปแล้วนะครับ เกิดมีปัญหา Accident หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหน มีอะไรผิดพลาด หรือเกิดอุบัติเหตุที่ไม่อ่าไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้เจตนา หรือว่ามีฉุกเฉินอย่างเงี้ยครับ ก็ให้โทรไปที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด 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 นะครับ สามารถเข้าไปสอบถามนะครับ รายละเอียดกับทาง call center ได้นะครับว่าใช้รถไปแล้วแบบนี้เป็นยังไงอะไรยังไง เกิดแบบนี้ต้องเข้าศูนย์ไหนใกล้บ้านประมาณไหน ถ้าอย่างเช่นในกรณีที่ลูกค้านะครับ เกิดมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับตัวรถ แล้วลูกค้าโทรไปทาง call center เขาจะแนะนำครับว่าศูนย์ใกล้บ้านลูกค้าอยู่ที่ไหนบ้าง และที่นั่นมีอะไรหรือในส่วนของตัวที่ลูกค้ามีปัญหาหรือเปล่า ถ้าที่นั่นไม่มีอะไร แล้วลูกค้านำรถเข้าไปเคลมกว่าทางอะไรเขาจะติดต่อส่งของมาก็ใช้เวลาอย่างล่าช้าก็น่าจะหลายเดือนครับ ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัด แต่ถ้าเกิดในในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆ เซลล์ปิงแนะนำว่าให้โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด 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 สี่ ตัวครับ เข้าไปถามที่ call center ดีกว่าครับว่าเออสะดวก สะดวกที่ว่า มีรถแถวไหนให้ว่าได้เข้าบ้าง เพราะว่าเราเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนณตอนนี้นะครับที่มีบริการนะครับ ฝ่ายหลังการขายครับ พร้อมให้บริการทุกวันนะครับ ก็จะมีสาขาที่เปิดในวันอาทิตย์แล้วนะครับแปดโมงถึงสิบห้านาฬิกานะครับ ก็จะมีสาขา OMODA and JAECOO บางกอกสาขาดอนเมืองนะครับ หรือ OMODA and JAECOO นคร นครลินสาขานครศรีนครินทร์นะครับ แล้วก็ OMODA and JAECOO พระนครสาขาอุดมสุขนะครับ แล้วก็ OMODA and JAECOO สกายไดนะครับ สาขาสิริธรนะครับ OMODA and JAECOO ไทยธาดานะครับ สาขาถนนสุขสวัสดิ์ครับ OMODA and JAECOO เทคคา สาขาลาดพร้าวนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของศูนย์บริการนะครับ ที่เขาเปิด เอ่อเปิดทุกวันนะครับ ลูกค้าโทรเข้าไปสอบถามก่อนได้นะครับ ฝ่ายบริการหลังการขายพร้อมให้บริการทุกวันนะครับ รวมถึงวันอาทิตย์ด้วยนะครับแปดโมงถึงห้าโมงนะครับ แต่ให้ลูกค้าโทรเข้าไปเช็คก่อนนะครับ ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด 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 สี่ ตัวครับ แปด เลย ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด สี่ ตัวนะครับ ให้โทรไปสอบถามได้เลยนะครับว่า รถเกิดอยากจะเข้าไป service มีตรงไหนครบ ครบวงจรบ้างอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำให้นะครับว่าลูกค้าเข้าตรงไหนแล้วมีอะไรหรือว่านานไหมอะไรประมาณนี้ครับ ส่วน ในส่วนของถ้าเกิดว่าในกรณีที่ลูกค้า ซื้อรถไปแล้วไม่มีการดูแล หรือว่าหาคนดูแลนะครับ ก็ให้แนะนำว่าเบื้องต้นนะครับ การใช้งานของรถไฟฟ้านะครับ มันก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับระบบซอฟต์แวร์ ถ้าในกรณีที่รถฉุกเฉิน เบื้องต้นเซลล์ปิงแนะนำว่าถ้าเราแก้ปัญหาเบื้องต้นแล้วไม่ได้ ก็ให้ถอด ตัวแบตเตอรี่นะครับ มันจะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ตัวเล็กครับ ก็คือไขนิดนึง ถอดออกมาสักประมาณ ห้านาทีถึงสิบนาที แล้วค่อยใส่เข้าไปใหม่นะครับ ถ้ายังไม่หายก็แนะนำว่าง่ายๆครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แล้วก็ตองแปดครับ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ส่ง เจ้าหน้าที่ไปดู หรือในกรณีที่มันฉุกเฉิน มันอาจจะไม่ติดจริงๆ ก็จะมีรถสไลด์นะครับ บริการให้ฟรีนะครับ ในกรณีร้อยกิโลแรกนะครับ ก็จะมีบริการฟรีครับฉุกเฉิน แต่ถ้าเกิดว่าซื้อกับเซลล์ปิงครับ มั่นใจได้เลยครับ มีปัญหาอะไรหรือติดขัดตรงไหนก็โทรหาเซลล์ปิงได้ ถ้าเซลล์ปิงติดต่อฝ่ายบริการหรือติดต่อช่วยเหลืออะไรได้เงี้ยเซลล์ปิงก็ทำอย่างเต็มที่ครับ ถ้าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าซื้อกับเซลล์ปิงนะครับปิงก็จะบริการนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดูกับเซลล์พี่ท่านอื่นก็ต้องแนะนำว่าลูกค้าต้องลองยกหูสอบถามเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวพี่เขาก็ประสานงานให้ครับ ถ้าในกรณีที่ว่า คุยกันอย่างเงี้ยครับ ก็ให้เขาประสานงานช่วยเหลือหน่อยอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นเซลล์ปิงก็เบื้องต้นก็จะช่วยเหลือเนี่ยครับ เพราะว่า ถ้าหลังการขายเราจะช่วยเหลือได้ประมาณศูนย์สองเนี่ยครับ ง่ายๆเลยศูนย์สองก็มีเจ้าหน้าที่โทรติดง่ายมากครับ เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่แล้วครับ หลังการขาย อ่าส่วนเซลล์ปิงก็คือจะดูแลในเรื่องของ เอ่อที่ลูกค้าเอาครับมาทดลองขับ แล้วก็ อยากซื้อรถอยากจองรถเซลล์ปิ๊งก็บริการในส่วนของนี่ครับฝ่ายขายเซลล์ปิ๊งอาจจะไม่เก่งเรื่องเครื่องยนต์เครื่องระบบไฟฟ้าครับก็คือจะสามารถดูแลได้ในส่วนของคือลูกค้าอยากซื้อรถต้องทำยังไงบ้างและลูกค้าอยากได้ข้อมูลรถ ต้องทำยังไงบ้างแล้วก็ลูกค้าอยากทดลองขับเซลล์ปิ๊งก็จะพาครับแต่ส่วนว่าออกไปแล้วลูกค้าอาจจะเกิดฉุกเฉินอะไรเงี้ยเซลล์ปิ๊งก็จะช่วยดูแลได้เบื้องต้นครับแต่ว่าจะไปซ่อมให้เองเนี้ยก็คงจะยากครับเพราะว่า ไม่รู้เรื่องเลยครับจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการขายมากกว่าที่จะซ่อมรถครับ แต่จะแนะนำให้ได้ครับว่า ต้องติดต่อทางไหนและฝ่ายไหนแต่ว่าศูนย์บริการเราก็จะทยอยเปิดขึ้นเรื่อยๆเยอะๆตามต่างจังหวัดต่างๆนะครับเบื้องต้นก็อย่างที่ปิ๊งเซลปิ๊งแจ้งไปว่ามันจะมีศูนย์อยู่ ใกล้ๆครับลองโทรไปสอบถามก่อนได้ครับว่าเราเกิดที่ไหนเกิดเหตุฉุกเฉินที่ไหนแล้วสาขาไหนใกล้สุดก็เอารถเข้าที่นั่นครับเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ที่พูดคุยก็จะตอบคอมเมนต์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าพี่ชายยังไม่ได้ซื้อรถนะครับแนะนำนะครับโทรมาที่ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สองนะครับเซลล์ปิ๊งยินดีให้บริการนะครับพี่ชายอยากออกรถสักคันหนึ่งเซลล์ปิ๊งยินดีดูแลและบริการครับ ในส่วนของ ที่ลูกค้าถามกันมานะครับว่า รถยังราคานี้อยู่ไหม เบื้องต้นนะครับเซลล์ปิ๊งแจ้งคร่าวๆว่าในเดือนตุลาครับยังราคานี้อยู่ แต่ว่าต่อถึงเดือนธันวาคมเนี่ยอันนี้เซลล์ปิ๊งยังไม่มั่นใจนะครับเพราะว่า แคมเปญจะประชุมกันเป็น สัปดาห์ละครั้งแล้วก็ ทางผู้จัดการเขาจะแจ้งให้ทราบครับว่าราคามีปรับลงปรับขึ้น แต่แต่ณตอนนี้ครับมาตรฐานก็คืออยู่ราคานี้อยู่ก็คือตัวท็อปตัว เจ ห้า อยู่ที่ห้าเก้าเก้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัว Dynamic อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้อยู่แต่ว่าราคาจะขยับขึ้นหรือลงก็ต้องติดตามคลิปเซลปิ๊ง เรื่อยๆนะครับจะอัปเดตให้ครับว่ามีตรงไหนบ้าง ในส่วนของคลิปนี้เซลปิ๊งก็ แนะนำประมาณนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจอยากทดลองขับหรืออยากปรึกษาก็ให้โทรมาที่ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง หรือถ้าเกิดหาไม่เจอจริงๆก็ add ไลน์เซลปิ๊งจะลงไลน์ไว้ให้นะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับทักเข้ามาสอบถามกันได้ครับว่า มีรถสีนี้สีนี้รุ่นนี้ไหมแต่ตอนนี้ครับเซลปิ๊งแนะนำว่า สี่สิบห้าวันครับสี่สิบห้าวัน จองเข้ามาลูกค้ารับรถได้ภายในสี่สิบห้าวันแน่นอนครับ แต่ว่าลูกค้าต้องนับจากวันที่ลูกค้าผ่านไฟแนนซ์แล้วนะครับ เราจะไม่นับจากวันจองวันจองคือในกรณีที่ลูกค้าเข้าระบบครับมีรายชื่ออยู่ในระบบ ในกรณีที่ลูกค้าจองเข้ามาจะมีชื่อในระบบแล้วว่าลูกค้าท่านนี้จองเข้ามาอยู่ในระบบแล้วส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือเตรียมเอกสารจากไฟแนนซ์หรือถ้าเกิดในกรณีซื้อสด ก็เข้าคิวได้เลยครับรอวันที่ลดลงแล้วก็รับรถได้เลยครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่าเครียดมากครับเพราะว่าเดี๋ยวทางเจ้าที่เซลล์เขาก็จะดูแลบริการให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีใครบริการก็ทักเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง ครับเซลล์ปิ๊งยินดีนะครับ เข้ามาทดลองขับได้นะครับที่ OMODA and JAECOO สาขารังสิตเซลล์ปิ๊งขอฝากช่องนะครับเช็คอิน Channel นะครับ ให้ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเม้นต์เข้ามาหน่อยนะครับว่าอยากให้เซลล์ปิ๊งทำคลิปอะไรแนะนำเข้าเข้ามาได้ครับมีพี่ท่านหนึ่งแนะนำเข้ามาว่าให้ให้พับเบาะ เจ ห้า นอนหน่อยพอดีว่าวันวันหยุดครับ เดี๋ยววันไปทำงานเซลล์ปิ๊งจะไปทำคลิปพับเบาะนอนให้นะครับในส่วนของ เจ ห้า ติดไว้ก่อนครับพอดีเป็นวันวันหยุดยาวครับเดี๋ยวรอโชว์รูมเปิดแล้วเดี๋ยวเซลล์ปิ๊งจะไปทำในส่วนของพับเบาะตัว เจ ห้า ซี ห้า เจ เจ็ด อะไรพวกนี้เดี๋ยวไปทำให้หมดเลยครับทำให้ครบเลยลูกค้าจะได้ดูได้ครับว่าตัวไหนพับเบาะนอนแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเซลล์ปิ๊งก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเซลล์ปิ๊งมีอะไรดีๆโปรดติดตามกันครับเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูนะครับโปรดติดตามรับชมได้ได้เช็คอิน Channel นะครับOMODA and JAECOO สาขารังสิตนะครับเซลล์ปิ๊งนะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง ยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้จบไปก่อนนะครับสวัสดีครับ